ช้ Chat GPT ทำคอนเทนต์ง่ายๆ ไปรับงานไปทำอาชีพของคุณแบบอยู่บ้านก็ทำงานได้อะเออเขาบอกว่าให้ทำคอนเทนต์ทำคอนเทนต์แล้วคอนเทนต์คืออะไร มีใครติดแบบนี้มั้งคอนเทนต์ก็คือหัวข้ออ่ะที่เราอ่ะจะเอามาพูดอ่ะเราทำเรื่องอะไรเราก็ไปหาหัวข้อที่เราจะพูด หรือหัวข้อที่เราจะทำโพสต์อ่ะหรือหัวข้อที่เราจะทำ story เรื่องราวต่างๆ อันนั้นแหละเขาเรียกว่าคอนเทนต์และหัวข้ออะไรล่ะ หัวข้อที่เรากำลังทำงานอันนั้นอยู่ และมันเอาไปใช้รับงานได้ยังไงอ่าเอาไปทำเงินได้ยังไงอ่ะก็คือถ้าคุณเก่งเรื่องการทำคอนเทนต์หรือคุณอาจจะไม่ต้องเก่งก็ได้ คุณเริ่มฝึกก็ได้ คุณสามารถที่จะไปทำฟรีแลนซ์ก็ได้ แล้วคุณก็เอาไปโพสต์ไว้ที่ Fastwork อ่าและเดี๋ยวถ้ามีคนเขาหาคนทำคอนเทนต์อยู่ เขาก็ทักหาคุณ ถ้าคุณใช้ Chat GPT เก่งๆนะ คุณสามารถไปดูแลเพจ จะเพจไหนก็ได้จะเป็นเพจเอ่อรีสอร์ทอ่าเป็นเพจสกินแคร์หรือว่าเป็นเพจแบบท่องเที่ยวหรืออะไรก็ได้ที่เขากำลังหาคนช่วยทำอยู่มีคนที่ทำไม่เป็นอีกเยอะมากบนโลกใบนี้นะคะ หน้าที่เราก็คือคุณไปช่วยเขาแก้ปัญหาอ่าแล้วเขาติดเรื่องทำคอนเทนต์เราไปแก้ปัญหาเรื่องทำคอนเทนต์ให้เขาได้ เขาก็จะให้งานคุณอ่ะงาน content assistant นะก็คือคนรับทำคอนเทนต์นั่นแหละเราให้ Chat GPT ค่ะ เป็นคนที่มาช่วยเราทำคอนเทนต์อุ้ยมีเทคนิคมากมายเลยนะ แต่แบบบอกไม่ได้ <laughs> มันเป็นแบบแบบสายเทาๆที่แบบว่าอยากได้คอนเทนต์แนวอย่างนี้ทำยังไง แต่อันนี้เดี๋ยวจะเอาไปใส่ไว้เป็นโบนัสให้ในคอร์ส ถ้าสนใจนะคะถ้าคุณอยากจะเพิ่มอาชีพของคุณ อยากจะเติม skill ในการทำคอนเทนต์จะทำเองหรือไว้ไปรับงานก็คอร์สหาเงินวันละพันเนี่ยทักไปได้เลย บอกแอดมินว่าสนใจคอร์สและอันเนี้ยจะเป็นหนึ่งใน อี พี โบนัสนะคะที่บ๊อบจะขยายความให้ ไม่รู้ว่าจะมีกี่อาชีพแหละ แต่ตั้งใจไว้ว่าเออน่าจะต้องมีไอเดีย แล้วก็พาทำด้วยอยู่ในคอร์สอ่าเอาเป็นว่าสนใจก็ทักไปนะคะ เดี๋ยวอันเนี้ยจะไปขยายความต่อ แต่ที่แน่ๆ คลิปนี้คุณไปทำต่อได้เหมือนกัน เออเอาเป็นว่านี่เขาก็เลยบอกถ้าคุณเคลียร์เรื่องอ่า content creator เรียบร้อยแล้ว คุณก็จะรู้ว่าเราจะทำอะไรนี่เราทั้งคิดอ่าเราช่วยคิดช่วยเขียนช่วยวางแผนคอนเทนต์ให้กับใครให้กับช่องโซเชียลมีเดียต่างๆ หรือช่องของคุณเองก็ได้อ่ะการทำคอนเทนต์มันก็จะมีแบบเหมือนคุณเขียนเรียงความอ่ะมันก็จะมี hook อ่าหน้าเนี่ยมี hook มีแคปชั่นมี hook แล้วก็ call to action ไหมหรือมันเป็นแค่คอนเทนต์เพื่ออ่าให้ข้อมูล หรือมันเป็นคอนเทนต์เราต้องรู้ก่อนว่าคอนเทนต์นั้นเราจะทำอ่ะทำไปเพื่ออะไรต้องการอะไรจากการทำคอนเทนต์นี้อ่าเห็นปะโอ้มันจะมาจริงๆมันแยกออกไปแบบใส่รายละเอียดเป็นอีกอีก detail คอร์สใหญ่ๆได้เลยเขาเปิดกันคอร์สหนึ่งคอร์สทำคอนเทนต์เปิดคอร์สหนึ่งคือแบบแรงมากเลยนะพวกเธออ่ะไปต่อเนี่ยความเป็นคอนเทนต์มันก็จะมีนี่หรือว่าเป็นสคริปต์ของการทำคลิปเหมือนที่ป๊อปกำลังพูดอยู่อย่างเงี้ยเป็นสคริปต์แต่ป๊อป advance ไปแล้วนิดนึงก็คืออาจจะไม่ได้มีสคริปต์แบบเป๊ะๆๆๆแต่รู้ว่าจะพูดอะไรอ่ะพาดหัวอันนี้เป็นหนึ่งในคอนเทนต์ในความสำคัญของคอนเทนต์สำคัญมากนะหรือชื่อของคลิปนั้นชื่อสินค้าอ่ะนี่อันเนี้ยก็คือคุณเลือกได้เลยว่าคุณจะเอาไว้ทำเองใช้เองหรือว่าคุณจะไปรับงานก็ได้เหมาะกับใครนี่เหมาะกับคนที่อยากมีรายได้เพิ่มค่ะคุณอยู่ตรงไหนคุณก็ทำงานได้อันนี้แนะนำแนะนำเป็นอีกหนึ่งทางถ้าเป็นสมัยก่อนอาจจะไม่แนะนำเพราะว่ามันยากส่วนตัวเพราะว่ามันยากแต่พอสมัยนี้มีเครื่องมือ เอ ไอ มาช่วยคุณค่ะทำเถอะอะไรก็ได้ที่มันใช้สมองน้อยลงอ่ะเอออ่ะขั้นตอนขั้นตอนอ่ะขั้นตอนที่หนึ่งนะคะเราไปฝึกใช้ Chat GPT อ่ะเขียนง่ายๆก่อนคุณจะทำอะไรคุณก็ต้องบอกเขาว่าคุณต้องการคอนเทนต์อะไรเนี่ยช่วยเขียนโพสต์ลงที่ไหนสไตล์อะไรอ่ะแล้วก็ต้องการเรื่องอะไรเนี่ยเนี่ยอันนี้เขายกตัวอย่างพร้อมสำหรับคนที่เอ่อกำลังท้อเรื่องเงินอ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่างหรือทำเอ่อทำช่องของตัวเองเป็นช่องคำคมเป็นช่องฮิวใจอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะเออแล้วคือคอนเทนต์พวกนี้คิดง่ายมากเร็วมากอ่ะไปต่อ step แรกก็คือไปฝึกใช้ Chat GPT ให้เขียนโพสต์ในหลากหลายสไตล์อ่ามันจะมีสไตล์ไหนบ้างก็อันเนี้ยเดี๋ยวคุณไปถาม Chat GPT ต่อได้เลยอ่าเอายกตัวอย่างเลยอยากเขียนโพสต์อ่าอยากเขียนโพสต์ลงช่องอะไรของคุณก็ว่าไปขอไอเดียทำโพสต์หลายหลายหลายสไตล์หน่อยเดี๋ยวเขาจะให้มาเต็มเลยเออทีเนี้ยพอคุณได้มาแล้วคุณก็เอาไปลงเป็นตารางอ่ะไปต่อนี่ก็สร้างแฟ้มงานสะสมนี่ก็เริ่มมีคอนเทนต์ portfolio ค่ะทำโพสต์อ่ะสิบถึงสิบห้าแบบจาก Chat GPT ลอง test ดูอ่ะสมมุติว่าคุณจะทำคำคมใช่ไหมคุณทำเพจคำคมคุณขอคอนเทนต์คำคม แล้วคุณก็เอาคอนเทนต์เอาเอาคอนเทนต์คำคมที่คุณได้มาไปใส่อ่ะไปเตรียมเนี่ยเนี่ยก็เอาไปใส่ไว้เป็นตารางของคุณตารางงานของคุณคุณจะเอาหมวดไหนหมวดให้กำลังใจขายของอ่าหรือว่าเป็นแนวคิดอะไรอย่างเงี้ยจะกลับมาก่อนที่ว่าเพจนั้นน่ะหรือช่องนั้นคุณจะทำเรื่องอะไรแล้วคุณก็เอาหัวข้อเรื่องนั้นนะคะมาใส่ที่อ่า Chat GPT แล้วให้เขาช่วยทำเนื้อหาเรื่องราวคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเรื่องนั้นให้คุณง่ายไหมเออแต่ว่ามันก็จะมีอ่า trick อ่าสมมุติว่าคุณอยากได้คุณเอาข้อมูลมาก่อนคุณไปหาให้เขาเรียนรู้ก่อนว่าใครที่เขียนบทความดีๆแล้วคุณชอบคุณก็ไปเอาเทคนิคการเขียนบทความของคนนั้นมาให้ Chat GPT เรียนรู้ค่ะอ่าเราชอบบทความของคนนี้อย่างเช่นชอบบทความของครูป๊อปนะคุณก็ไปหาอ่าบทความครูป๊อปแล้วก็มาใส่ให้ Chat GPT เรียนรู้แล้วก็บอกเขาว่าช่วยเขียนบทความแบบนี้อ่าแบบเป็นสไตล์อ่าครูป๊อปก่อนแล้วก็ค่อยขยายความเป็นสไตล์คุณมันจะค่อยๆพัฒนาออกมาเป็นสไตล์ตัวเองค่ะแล้วจะเป็นสำเนียงคำพูดอะไรแบบคุณเลยอ่ะเออเขาทำได้ค่ะอ่ะ